ชาตรี ศรีชล สุดยอดนักร้องนักแต่งเพลง ผู้ฝากผลงานอมตะทรงคุณค่าไว้ในวงการเพลงลูกทุ่งมากมาย ทั้งการร้องและการแต่ง เช่นช้ำรักจากเมืองชล
พี่ยากจนจากชลบุรีขอน้องปราณีสงสารพี่หน่อย
สาวผักไห่
โอกาสหน้าพี่จะมา ใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไล บ้านผักไห่อยุธยา
สมสารหลังคาแดง สมัครรักสมัครแฟน ธรณีชีวิตโฉมนางเป็นต้น ชาตรี ศรีชลเคยให้สัมภาษณ์กับคุณดำรง พุฒตาลในนิตยสารคู่สร้างคู่สม ฉบับเดือนพฤษภาคม ปี 2524 ว่าเคยตายมาแล้ว 4-5 ครั้ง บทสัมภาษณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่เขาเพลาๆจากสิ่งมึนเมา และพยายามปรับตัวเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว และดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทาง หลังจากชีวิตระส่ำระสายอยู่นาน ถึงขั้นเคยถูกมัดอยู่ในโรงพยาบาลบ้ามาแล้ว 5 ครั้ง เขาจึงออกมาให้สัมภาษณ์ประมาณว่าบัดนี้เขาเป็นชาตรีคนใหม่แล้วคำถามที่น่าสนใจจากคุณดำรงที่มีต่อชาตรี ศรีชลมีดังนี้ ตกลงกัญชานี่สูบมากี่ปีครับ ครับ กัญชาเนี่ยถ้าหากว่านับเวลาที่ผมสูบแล้วก็ติดมันมาเนี่ยประมาณ 13-14 ปีครับ โอ้โห ติดมานานแล้ว โทษนะผงขาวเนี่ยติดมากี่ปีแล้วครับ ก็น่าจะเริ่มมาประมาณ 9 ปีครับ ติดอยู่ 8-9 ปี ใช้วิธีอะไรครับ สูบหรือฉีด ผมติดตั้งแต่สมัยยังไม่มีฉีดครับ ติดมาเรื่อยจนกระทั่งมาฉีด แล้วก็พัฒนามาตลอดจนกระทั่งมาฉีด เพราะว่าหลังๆมาของมันแพงขึ้นอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้พวกวัยรุ่นนิยมกันเดี๋ยวนี้คงอาบเลยมั้ง คุณดำรงแซว ชาตรีตอบว่าก็มันมีแรงขึ้นตามลำดับครับ ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะว่าผมถึงจุดอิ่มตัว คือถ้าหากว่าไปเลิกปุ๊บปั๊บ เลิกแบบทางภาษานักเสพเนี่ยเขาบอกว่าหักดิบ จะเลิกไม่ค่อยได้หรอกครับ อ๋อ หมายความว่าถ้าจะเลิกสูบแล้วติดอยู่เนี่ย วันนี้พรุ่งนี้ไม่สูบเลยได้ไหม ไม่สูบเลยไม่ได้ ถ้าหากว่าเราเลิกได้ก็จะต้องกลับมาติดอีกนะฮะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะฮะ ถ้าหากว่าเลิกแบบหักดิบเนี่ย ส่วนมากจะกลับมาติดอีก แต่ว่าผมเองนั้นใช้วิธีเลิกแบบนี้ เลิกแล้วก็กลับไปติดอีก ใจมันอยากจะเลิกใช่ไหมครับ ใช่ ใจมันอยากจะเลิกครับ แต่ว่าพิษของมันคือยาประเภทผงขาวเนี่ย ถ้าติดเข้าไป ถ้าติดลึกมากเปรียบเสมือนว่าคือเรามีภรรยาคนหนึ่งเนี่ย เปรียบเสมือนผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าหากว่าเราเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว ยังมาเจอผู้หญิงคนนั้นอีก เราก็ต้องลงไปติดอีก ผู้หญิงคนนั้นเขามีดีอะไรครับ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นครับ เป็นปัญหาอย่างนี้ แล้วสุราล่ะครับติดไหม สุรานี่ผมติดมาตั้งนานแล้ว ติดมาตั้งแต่ก่อนติดกัญชาหรือผงขาวอีกนะครับ คือผมหัดดื่มสุรามาตั้งแต่สมัยผม เริ่มร้องเพลงเลย คือเวลาร้องเพลงจะต้องกรึบก่อน ดื่มมาตั้งแต่อายุ 16-17 นะครับ ก็เรียกว่าสุรานี่เป็นพื้นฐานเลยทีเดียว ก็ดีครับ จะได้บอกเด็กๆด้วยว่ามันก็ได้ไต่เต้ามาจากพวกเหล้าพวกเบียร์นี่แหละครับ มันมาจากไอ้สิ่งเนี่ยพอดื่มสุราแล้วใจเรามันกล้า คุณดำรง พุฒตาลถามว่า มีคนพูดกันว่าคุณเคยตายมาแล้ว4 ครั้ง หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าคือถ้าเป็นคนเสพด้วยกันเนี่ยผู้ที่ติดตามเกี่ยวกับการเสพจะทราบว่าคนที่ติดผงขาวถึงขั้นระยะฉีดนะฮะถ้าสูบก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าฉีดเนี่ยถ้าหากว่าเวลาเราจะจัดหาของไม่ทันเนี่ยแล้วฉีดร่างกายอยากมากๆอยากจัดแล้วเราไปฉีดเนี่ยมันจะเกิดน็อกขึ้นมาทันทีน็อกหมายความว่าสลบสลายไปเลยถ้าหากว่าคนเราไม่รู้จะนึกว่าตายไปตัวมันจะเขียวปากเขียวไปหมดก็ส่งโรงพยาบาลสิครับนี่อาการของคนพวกนี้เวลาพิษในตัวมันจางแล้วมันจะฟื้นขึ้นมาเองอ๋อคุณดำรงขานรับชาตรีเล่าต่อว่าฟื้นขึ้นมาโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปรักษาอะไรหรอกครับทีนี้ถ้าเอาไปส่งหมอเนี่ยหมอเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาใส่ออกซิเจนเข้าไปอะไรอย่างเนี้ยมันก็ขัดแย้งกันเพราะว่าพิษในตัวมันกำลังจะฟื้นแล้วแต่ถ้าว่าถึงโรงหมอก็มีโอกาสตายเหมือนกันคือทางที่ดีที่สุดถ้าหากช็อกขึ้นมาแล้วปล่อยเอาไว้เฉยๆเอาผ้าเย็นลูบตัวเดี๋ยวมันก็หายผมเป็นแบบนี้ 4-5 ครั้งฮะคือน็อกญาติก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องตายเนี่ยแต่ผู้ที่เสียชีวิตส่วนมากที่ติดยาเสพติดก็เสียชีวิตแบบนี้ครับคือว่าอยากจัดแล้วก็ไปฉีดมันแล้วก็น็อกเลยคุณดำรงถามขึ้นมาว่าถึงจุดก็หัวใจไม่เต้นเลยครับหัวใจไม่เต้นเลยถึงเต้นก็เต้นแต่ช้ามากแล้วนานไหมฮะกว่าจะฟื้นก็ประมาณ20 นาทีฮะประมาณอ๋อแล้วไปน็อกอยู่แถวไหนบ้างครับ4 ครั้งเนี่ยจำได้ไหมก็เป็นที่บ้านที่ชลบุรีสักประมาณ 2-3 ครั้งเคยไปเป็นกลางถนนกลางทุ่งอะไรไหมฮะส่วนมากแล้วพวกที่ติดยาพวกนี้หลบฉีดหลบเสพก็ส่วนมากตัวผมเองก็เคยไปขนาดนั่งนั่งหลบหลบอยู่เนี่ยก็เป็นแต่ว่าพวกที่เสพด้วยกันเขารู้กันแล้วก็ปล่อยไว้แล้วเอาน้ำเย็นมาลูบตัวสักพักเดียวก็หายพอพิษในตัวมันจางๆพิษเมามันจางแล้วฟื้นพอฟื้นแล้วก็เป็นปกติและในขณะที่น็อกเขียวไปทั้งตัวเนี่ยก็เหมือนกับอาการคนตายนะครับผมเป็นถึง 4-5 ครั้งเลยแล้วคุณชาตรีช่วงนั้นก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรใช่ไหมครับคือผมเริ่มติดตอนออกจากคุกออกมาจากคุกก็ยังร้องเพลงอยู่แต่ว่าระยะหลังเนี่ยผมรู้ตัวว่าตัวเองนี่หันไปเสียคนแล้วอยู่ในสภาพที่กำลังจะเสียคนแล้วแต่ว่าก็ยังจะต้องร้องเพลงอยู่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยใช้วิธีว่ายังอยู่ในวงการแต่ว่าไม่ยอมเปิดเผยมากหมายความว่าร้องเพลงพอประทังชีวิตไปวันๆหนึ่งเลยครับผมยังมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าหากจะทำให้มันเป็นจริงเป็นจังทำจริงๆจังๆแล้วตัวเองจะต้องดีแต่ทีนี้ไม่มีทางออกก็เลยใช้วิธีเอาวงการเนี่ยประทังไปก่อนจนกว่าตัวเองจะมีดีเมื่อไหร่เหมือนคราวนี้แหละผมคิดว่าตัวเองดีแล้วถึงกล้าออกมาครับผมเองก็ยินดีด้วย ทราบว่าในระยะหนึ่งถึงขั้นจะต้องหิ้วปีกกันเข้าห้องอัดเลยใช่ไหมครับอันนั้นระยะแรกครับมันเมาเพลงอะไรนะครับระยะแรกก็คืออย่างเพลงทหารห่วงเมียเนี่ยต้องยืนประคองเลยผมถึงจะร้องได้อันนั้นเมาเหล้าเหรอครับเมาเหล้าครับไอ้ที่มีข่าวว่าจะหิ้วปีกเนี่ยส่วนมากจะเป็นเหล้ามากกว่ามันเมาคนละอย่างกันก็ขอแสดงความยินดีจากใจจริงที่คุณชาตรีได้เลิกหมดแล้วเอ๊ะสุรานี่เลิกด้วยไหมครับฮะสุรานี้เลิกแล้วนะฮะแต่ว่ามันเคยเป็นพื้นฐานของผมแล้วตอนแรกคิดว่าจะดื่มบ้างแต่ร่างกายมันไม่ต้องการพอดื่มเข้าไปแล้วมันมีอาการขึ้นมาผมก็เลยเลิกดื่มเด็ดขาดเลยขอย้อนไปนิดนึงนะครับคุณชาตรีทั้งติดกัญชาทั้งติดผงขาวเนี่ยแล้วจุดที่เลิกได้เนี่ยเลิกยังไงครับทำไมถึงเลิกได้ครับตามความคิดของผมแล้วพวกสุรายาเมาของยาเสพติดเนี่ยถ้าจะเลิกจริงๆคนที่เสพมาหนักๆนะครับผมว่าจะต้องเบื่อคือถึงจุดอิ่มตัวมันเบื่อไปเองฮะคือผมติดแล้วเสพไปก็อย่างนั้นอย่างผมเนี่ยใช้เวลาหลายปีสภาพอย่างผมนี่นะแต่สภาพคนติดปี2ปีไม่รู้ว่ายังไงแต่อย่างผมติดมานานติดแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาก็เลยเบื่อแล้วก็เลยค่อยๆเลิกครับแล้วตอนนี้ร่างกายเราไม่ต้องการหรือครับไม่ต้องการฮะอย่างสุราเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเราไม่ดื่มก็ได้อย่างผมเนี่ยดื่มไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้แต่ก่อนผมดื่มเก่งแต่เดี๋ยวนี้ดื่มไม่ได้เลยคือมันมีอาการแน่นหรือมีอาการข้างในนะครับประทานโทษนะครับถ้าตอนนี้สมมุติเห็นผงขาวหรืออะไรทำนองนั้นมายื่นให้เนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกอยากขึ้นมาทันทีไหมก็เป็นแบบเก่านี่ฮะผมว่าพวกนี้เลิกยากมันก็ยากอยู่อย่างนั้นแหละแล้วพวกนี้จะเสพครั้งเดียวก็ติดอีกอ๋อหมายความว่าอย่างคุณชาตรีเลิกแล้วเนี่ยเกิดไปเริ่มอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะติดอีกเลยใช่ไหมครับจะติดอีกเลยถ้าหากว่าเราระวังตัวไม่ดีนะหรือเกิดไปลองเสพอีกครั้งสองครั้งเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพที่ต้องกลับมาติดอีกขนาดเสพครั้งหนึ่งจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อยก็3หรือ4วันแล้วก็มีอาการแรงมากสรุปแล้วมันชั่วร้ายมากเลยนะครับครับชั่วร้ายมากเลยครับมันก็ดีเฉพาะตอนที่เมาแต่พอหยุดเมาแล้วมันก็ทำพิษเอามากๆครับสรุปแล้วไม่มีดีเลยครับพวกนี้แล้วถ้าคุณชาตรีสมมุติว่ากลับมาดีเป็นคนดีทุกอย่างเกิดผิดหวังอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยจะเสพอีกไหมครับก็คงไม่เป็นแล้วฮะเพราะว่าผมเคยมาหลายครั้งแล้วเคยซะจนรู้แล้วมันไม่เป็นฮะไม่มีลูกพลาดที่จะกลับมาติดอีกเพราะว่าส่วนมากคนที่จะพลาดก็คือเลิกครั้งเดียวแล้วกลับยังไม่รู้ว่าต้องกลับไปติดอีกเลิก2ครั้งก็ยังไม่รู้แต่อย่างผมเนี่ยเลิกเป็น10 ครั้งเลิกจนไม่รู้จะเลิกยังไงแล้วมันคงไม่เอาอีกแล้วครับเคยมีข่าวว่าชีวิตของคุณชาตรีเนี่ยผมฟังก็น่าสงสารนะครับเคยติดคุกติดตารางเคยติดยาเสพติดแล้วว่ากันว่าเคยเข้าไปในโรงพยาบาลอะไรนะครับอ๋อศรีธัญญาฮะเขาเรียกว่าโรงพยาบาลบ้าครับมันเป็นยังไงครับอาการเป็นยังไงจึงได้เข้าไปในนั้นมันก็เนื่องมาจากยาเสพติดนะฮะเพราะว่าถ้าหากดิบเลิกกระทันหันแล้วเนี่ยจะมีอาการแบบสั่งงานไม่ทันแล้วก็ไปดื่มสุราผสมเข้าไปอีกก็ทำให้มีอาการของโรคจิตตามภาษาหมอเขาเรียกว่าหูแว่วถ้าเป็นโรคจิตแบบหูแว่วแล้วเนี่ยมันก็จะมีอาการรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างอะไรประมาณนี้ครับแว่วอะไรครับมันจะมีเสียงอะไรเข้ามาแว่วอยู่ในหูเราเนี่ยเหมือนกับมีคนมาคุยกับเราพูดกับเราครับแล้วถ้าเราคุยกับเขาเขาก็เรียกบ้าใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าเราบ้า รู้อยู่นะ รู้ตัวอยู่นะ แต่ว่ามันฝืนใจไม่ได้หรอกครับ มันได้ฝังจิตสำนึกช่วงแรกของเราเนี่ยถึงกับเป็นโรคจิตเลย มันจะนึกว่าเป็นเรื่องจริง เป็นคนจริง เราได้ยินเสียงอะไรพูดมากับเรา เราก็คิดว่าจริง ไอ้แบบเนี้ยต้องรักษาตัวไปนานๆถึงจะรู้ อย่างเดี๋ยวนี้ถ้าหากว่าผมมีอาการหูแว่วขึ้นมาแล้ว หรืออาการอะไรแล้ว ผมจะรู้ตัวว่าอาการไม่ดีแล้วจะรีบไปหาหมอทันทีเลย แต่ตอนที่เป็นระยะแรกๆเนี่ยมันไม่รู้ตัวหรอกครับ ผมถึงได้เข้าศรีธัญญาตั้ง 4-5 รอบ รอบหนึ่งอยู่ประมาณสักกี่วันครับ รอบหนึ่งก็จะรักษาประมาณ 10 กว่าวัน คือทานยาแล้วก็ไม่ให้ไปไหนเลย แล้วเขารักษายังไงครับ เขาให้พักรักษาตัวไม่ให้อะไรเลย ต้องทานยาเป็นเวลา อย่างไปวันแรกเนี่ยอาจจะอาละวาดคลุ้มคลั่ง หรืออาจจะไม่ได้สติ ถ้าขนาดหนักนะฮะ แล้วคุณชาตรีเคยอาละวาดคลุ้มคลั่งไหม ครั้งแรกผมก็เข้าไปแบบนั้นเลยฮะ จนเขาต้องจับมัด จับมัดได้เลยครับ ครับ เขาจับมัดแล้วก็ฉีดยา หรือเขาจะให้ทานยาอะไรที่มันแรงๆ แบบแรงเลย ประสาทก็จะกลับคืนตัว พอคืนตัว ถ้าหากว่าอาการแรงมาก เดี๋ยวตกเย็นไปก็จะเป็นอีกแล้ว เป็นอีกก็จะมัดอีกประมาณไม่เกิน 2 วันครับ มัดเป็น 2 วันแล้วก็จะค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมา พอรู้สึกตัวก็ให้ทานยาเป็นเวลาครับ มันจะค่อยๆดีขึ้น อาการดีขึ้นประมาณ 10 วัน ญาติก็จะมารับตัวไปได้ ญาติรับไปแล้ว 2-3 วันก็กลับมาอีก ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวคำสัมภาษณ์บางส่วนเมื่อปี 2524 และอีก 3 ปีต่อมาชาตรีศรีชลก็ยังคงรักษาความไม่ข้องแวะกับสิ่งมึนเมาทั้งหลายเอาไว้ได้ ดังคำให้สัมภาษณ์ในนิตยสารราชาเสียงทอง ฉบับที่ 22 ธันวาคม ปี 2527 ว่าช่วงปี 2527 เขาได้เลิกเหล้าเลิกสิ่งเสพติดเด็ดขาด เหลือเพียงสูบบุหรี่กรองทิพย์อย่างเดียว และก็ร้องเพลงประจำอยู่ที่ธนบุรีคาเฟ่ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าเมื่อเวลาทอดยาวล่วงเลยผ่านมาถึงวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2532 หรืออีก 10 ปีต่อมาหลังจากที่เขาได้ให้สัมภาษณ์กับคุณดำรง พุฒตาลไว้ ชาตรีศรีชลก็ได้เสียชีวิตลง เนื่องจากร่างกายของเขาไม่อาจต้านทานกับโรคภัยไข้เจ็บที่โถมกระหน่ำซัดครั้งแล้วครั้งเล่า เขาเสียชีวิตจากโรคสุราเรื้อรัง จากอาการเส้นเลือดในสมองแตก หลังจากที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายทรุดโทรมต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อบำบัดรักษาอยู่บ่อยครั้ง ว่ากันว่าเขาได้หวนกลับไปพึ่งพาการฉีดยาผงที่เคยเลิกได้แล้ว และโรคภัยไข้เจ็บก็กระหน่ำใส่เขาอย่างหนักหน่วงจนเกินจะทานทนและเยียวยา จึงจากโลกไปในวัยเพียง 40 ปี แต่ผลงานของเขาชาตรีศรีชลจะยังดังก้องอยู่อีกนานเท่านาน